สวัสดีครับ ถ้าเพื่อนๆจะเลือกซื้อขิมสักหนึ่งตัว เพื่อนๆจะเลือกซื้อที่ไหนครับ ส่วนวันนี้ผมมีหนึ่งร้านจะมาแนะนำครับ จะเป็นร้านไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ป้าย และร้านที่ผมเลือกก็คือร้านเบญจรงค์ดนตรีไทยครับ
ร้านเบญจรงค์ดนตรีไทย ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านศุภาลัยวิว เขตสายไหม จังหวัดกรุงเทพมหานคร สำหรับใครที่ต้องการเดินทางมาที่ร้าน สามารถพิมพ์ค้นหาชื่อร้านเบญจรงค์ดนตรีไทยใน Google ได้เลยค่ะ มาถึงหน้าหมู่บ้าน สังเกตง่ายๆ ร้านจะอยู่หลังแรกซ้ายมือตรงข้ามกับป้อมยามเลยค่ะ